ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ
บทที่ 4 ลางสังหรณ์ ฮัลโหลว่าไงเคส อ๋อ ได้ห้องพักแล้วงั้นเหรอ โอเค งั้นพี่ไปหา เนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลนี่แหละ คนรีบและเป็นห่วงคุณแม่ หันซ้ายหันขวาหาป้ายนำทาง ไปยังตึกที่ลูกพี่ลูกน้องสาวเพิ่งแจ้งมา ถ้าต้องไปชั้น30ต้องลิฟต์ตัวไหนนะครับ ชัดพงษ์ถามพยาบาลที่เดินผ่านมา ตรงไปอีก2แยกเลี้ยวซ้ายค่ะ ขอบคุณครับ แล้วชายหนุ่มก็ก้าวเท้าไปข้างหน้า พร้อมกดพิมพ์ข้อความรายงานคุณพ่อ ที่ยังติดประชุมอยู่ต่างประเทศ ทว่าตรงทางแยก กลับมีอีกคนที่รีบเหมือนกันกับเขา แถมยังดูแต่โทรศัพท์เหมือนกันอีก ทั้งคู่จึงไม่ได้มองทางข้างหน้าทำให้หนุ่มสาวที่มาจากคนละทิศละทางเดินชนกันเต็มๆ อุ๊ย ผมขอโทษ ฉันก็ขอโทษค่ะ ไม่ได้มองทาง คุณหมอเจ็บไหมครับ ชายหนุ่มถาม พร้อมก้มลงช่วยเธอเก็บของ ไม่ค่ะ คุณล่ะคะ ไม่เลยครับ เห็นเธอกระฉับกระเฉง กวาดข้าวของเข้าในอ้อมแขนเขาก็สบายใจ ขณะเดียวกัน คนตัวสูงก็ก้าวไปหยิบกระดาษโบชัวของโรงพยาบาลที่ตกอยู่เต็มพื้น ว่าไงเคส ระหว่างนั้นก็รับสายน้องสาวไปด้วย มือที่ถือโทรศัพท์เผลอหนีบกระดาษไว้หนึ่งใบไม่รู้ตัว ก่อนเขาจะยื่นของที่เก็บได้ทั้งหมดคืนคุณหมอไป คุณคนหัวโน คนโดนทักเลิกคิ้ว เป็นเชิงให้เธอแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้เลย ทั้งที่ตัวเองก็กำลังวุ่นวายอยู่กับคนในสายแท้ๆ เห็นดังนั้น คุณหมอที่สวมแว่นตาปิดหน้ากากอนามัยมิดชิด ก็ทำได้เพียงยิ้มแล้วก้มหน้าเป็นเชิงอำลา พอเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว ชายหนุ่มจึงรีบเดินจากไป ฉัตรวีจำเขาได้แต่อีกฝ่ายกลับจำเธอไม่ได้เลย เพราะลุคของเธอวันนี้กับวันนั้นแตกต่างกันมาก อ่ะฮัลโหลปรางว่าไง อยู่โรงพยาบาลจ้า จริงดิ พักเที่ยงไปกินข้าวกันไหม ฉันมาหาคุณลุงพร้อมกับเจ้านายนะ แต่เวลาพักฉันจะไปกินข้าวกับแก เจ้านายแกยอมด้วยเหรอจ๊ะ ทำไมจะไม่ยอม เที่ยงคือเวลาของฉัน อ๋อ คิดว่าตัวติดกันตลอดเวลาซะอีก เธอแซวเพื่อนรัก ขณะเดินอย่างระมัดระวังไปยังห้องทำงานของเพื่อนหมอที่แผนกสูตินารี เพื่อคืนของที่เอามาวางลืมทิ้งไว้ในห้องของตน ไอออน เดี๋ยวเถอะ ฉันไม่น่าตามใจแม่ให้ตัวเองลำบากเลย เบื่อสุดๆ แต่นั่นเป็นเจ้านายที่โคตรเอาแต่ใจ เรื่องไร้สาระ ยังจะให้ฉันทำให้ฉันแบก ฉันอยากลาออก แกว่าฉันกลับไปเรียนต่อดีไหม รอฉันก่อนดี ช่วงนี้ก็เอาใจแม่ลบล้างความผิดไปก่อน ใช้เวลานี้สูบความรู้มาจากเจ้านายแกให้ได้มากที่สุด อยู่กับคนเก่งๆ ชีวิตในอนาคตสดใสนะเว้ยแก แต่ฉันไม่ชอบเจ้านายแบบนี้ หรือแกว่าฉันควรไปสมัครที่อื่นดีวะ แล้วคิดว่าจะเข้าถึงความรู้ง่ายขนาดนั้นไหม แกน่ะเรียนเก่ง เรียนมาเยอะ เรียนมาหมด แต่ไม่เคยทำงาน งานดีๆ เงินดีๆ มันหายาก เจ้านายเรื่องมาก ก็คิดซะว่าความเรื่องมากของเขาเป็นเงินเป็นทองสิ อยู่แอดไลท์โปรไฟล์ดีนะเว้ย ท่องไว้ท่องไว้ โอ้ย นี่ฉันคุยกับแม่หรือเพื่อนกันแน่ เหมือนกันเด้ยายคุณหนูปราง ก็จงหนักเอาเบาสู้เข้าไว้ ชีวิตจะได้แข็งแกร่ง ทุกวันนี้ฉันไม่แข็งแกร่งหรือไง ก็ถือว่าใช้ได้นะ ปั้นหน้านิ่งเก่งขึ้นเยอะ <laughs> แน่นอน ถ้าไปเต้นตามอิตาบ้านั่น ก็โดนเล่นเยอะกว่านี้สิ พอ แกไปทำงานเถอะ เดี๋ยวเที่ยงเจอกัน จ้า แม่เลขาแอปนิ่ง อีหมออ้อน <laughs> แม่เป็นไงบ้าง สวัสดีครับ ป้ายาดา พอพ้นประตู คนใจร้อนก็รีบถามถึงอาการคุณแม่ทันที แต่ก็ไม่ลืมทักทายคุณป้าที่นั่งอยู่ในห้องด้วย ไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่เป็นอะไร แล้วใครนอนอยู่บนเตียง แค่เป็นลม แกจะอะไรนักหนา ที่นอนก็เพราะน้องแกอยากให้ฉันพัก ให้เช็คร่างกายละเอียดละเอียดสักคืน เนี่ยไปทำบุญแล้วลำบากตัวเองมันจะได้บุญไหม แล้วไอ้วัดเนี่ย เห็นไปทุกอาทิตย์ ร้อนจะตาย เป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาจนได้ ไอ้คนบาป แกกล้าบ่นฉันเหรอ อย่างน้อยคนบาปอย่างผมก็ไม่หาเรื่องใส่ตัวอ๋อเหรอ แกไม่หาเรื่องใส่ตัว แต่แกหาเรื่องให้ฉันไง ถ้าแกทำตัวดีๆ ฉันคงไม่ต้องพึ่งพระพึ่งเจ้าหรอก แล้วผมไปทำอะไรให้แม่หนักใจนักหนาล่ะฮะ งานก็ทำ เงินก็หาให้ใช้ แล้วไอ้เงินนั่นน่ะ ฉันได้ใช้คนเดียวไหม สาบานสิ ว่าไม่ได้เอาไปเปย์พวกยายนุ่งน้อยห่มน้อยพวกนั้นน่ะ แม่ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเรียกแม่เสียงยาว มันเป็นการซื้อความสุข เหมือนกับแม่เอาเงินไปซื้อแอร์เมสซื้อชาแนลนั่นแหละ ซื้อมันก็เป็นของของฉัน โอเค งั้นผมใช้คำว่าเช่าแล้วกัน เช่าความสุข เหมือนที่แม่ไปช้อปปิ้งต่างประเทศ แล้วนอนโรงแรมคืนละแสนสองแสนน่ะ โอ้ยพี่ยาดาดูสิ เถียงคำไม่ตกฟาก ทำไมตาคีไม่มาเป็นลูกฉัน ได้คนอย่างแกมา ฉันละปวดหัว ใจเย็นๆสองแม่ลูก เดี๋ยวก็หายใจไม่ทัน เป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาอีกหรอก ไม่ทันแล้วไหมคุณนาย อยากได้ใหม่ก็ชวนพ่อสิ โอ้ย คนปากไว โดนคุณแม่โยนหมอนใส่หน้า ทำเอาร้องเสียงดังลั่นห้องพักคนป่วย แบบนี้ไงคะพี่ยาดา คำเดียวที่พระท่านสอนว่าให้ปลงเรื่องลูก น้องทำไม่ได้จริงๆค่ะ ถ้ามันจะไปคว้าใครก็ไม่รู้มาเป็นสะใภ้ ฝันเรื่องอื่นบ้างนะแม่ บอกแล้วไงผมยังไม่พร้อม หมกมุ่นแต่เรื่องเดียวนี่แหละ ที่ตาชัดไม่สนใจใคร ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะน้องตา คุณป้าพยายามช่วยพูดให้บรรยากาศเบาลง ผมสาบานเลย รอบๆตัวตอนนี้ ยังไม่มีใครดูเข้าท่าจริงๆนะคุณนาย สาวที่ไหนจะเป็นเมียไอ้ชัด ต้องไม่น้อยหน้าพวกไอ้คีไอ้เจซี่ ไม่งั้นคุณนายอายคนในสมาคมตายเลย ผมก็ใช่ว่าจะไม่คิดถึงหน้าแม่สักหน่อย คำพูดโคตรหล่อ อย่าให้ท่าดีทีเหลวละกัน ถ้าแกมันไม่ได้เรื่องจริงๆ สมบัติฉัน ฉันจะยกให้เจ้าคีดูแลให้หมด ลูกชายคนเดียวเบ้หน้าเบื่อหน่าย ตั้งแต่พี่ชายใหญ่ลูกคุณป้ายาดาแต่งงานไป 2-3 ปีก่อน แม่เขาก็เอาแต่บ่นเรื่องทำนองแบบนี้ ยิ่งปีหลังๆ ลูกพี่ลูกน้องทยอยมีเหย้ามีเรือน แถมเป็นผู้หญิงมีหน้ามีตาในสังคม แม่เขายิ่งกดดัน สองแม่ลูกเถียงกันไปมา ก่อนประตูห้องพักคนป่วยจะถูกเปิดออก แล้วชยาดา ลูกพี่ลูกน้องของชัดพงศ์ก็เดินเข้ามา พี่ชัด มาถึงแล้วเหรอ เออ แม่พี่เป็นไงบ้าง หมอว่าไง บ่นฉอดๆขนาดนี้ คงไม่เป็นไรง่ายๆหรอกใช่ไหมยายเคส ดูมันสิคะพี่ยาดา จะไม่ให้น้องป่วยได้ยังไง ไม่ใช่แล้วคุณนาย ที่คุณนายต้องมานอนอยู่ตรงนี้ เพราะทำตัวเองล้วนๆ วัดร้อนจะตายเหอะ <coughs> พอโดนคุณแม่เบิกตา คนปากไวก็รีบอมคำหยาบคายเอาไว้ ร้อนจะตาย และชุดไทยคุณนายก็รัดไปทั้งตัว จะไม่ให้เป็นลมยังไงไหว เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะผมตรงไหนไม่ทราบ ตาชัด พอก่อน ยิ่งเราพูดมาก แม่เรายิ่งอารมณ์เสียหน้า ขอโทษครับป้า มันอดไม่ได้จริงๆนี่ครับ ตกลงหมอว่าไงยายเคส ยาดาถามลูกสาวอีกครั้ง เบื้องต้นไม่มีอะไรอย่างที่คุณหมอบอกไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วค่ะ กลับบ้านได้ แต่จะนอนสักคืนก็ได้ค่ะ ค่อยโล่งหน่อย รอเด็กที่บ้านอาตามาเฝ้า เราค่อยกลับแล้วกันนะ ค่ะแม่ ว่าแต่พี่ชัดถือกระดาษอะไรมาด้วย คนตาไวเห็นในมือพี่ชาย คล้ายมีโบชัวรูปเด็ก พอเขาพลิกกระดาษใบนั้นไปมาแล้วขมวดคิ้ว ชยาดาจึงเอื้อมมือไปหยิบมาอ่านซิเอง สงสัยหยิบติดมือมา พี่ชัดสนใจแพ็กเกจฝากครรภ์ด้วยเหรอ หา ได้ยินดังนั้น คนป่วยบนเตียง ถึงกับลุกขึ้นนั่ง พร้อมอุทานเสียงดัง แม่แม่แม่ หยุดเลยหยุดเลย วางหมอนลง ฟังก่อน ไม่ใช่เรื่องที่แม่กำลังจินตนาการแน่นอน แล้วแกไปเอาโบชัวนี่มาทำไม ก็เมื่อกี้ผมเดินชนหมอคนหนึ่ง ของเขาหล่นเลยช่วยเก็บให้ พอยายเคสโทรมา ผมก็รีบๆลนๆ เลยเผลอหยิบติดมือมา ไม่ได้คืนเขาเนี่ย คณิตามองลูกชายตัวเองอย่างจับผิด คุณนาย คนอย่างไอ้ชัดไม่โง่ให้ใครมาจับหรอกนะ ไว้ใจได้ ผมยังไม่พร้อม ถ้าแกมีความลับกับฉัน ฉันจับได้ขึ้นมา แกเตรียมไปนอนวัดได้เลย โอ้ยไม่เอา วัดมันร้อน ให้นอนตากแอร์อยู่บ้านละดีแล้ว อาตากินอะไรรองท้องหน่อยไหมคะ ในตู้เย็นมีของว่าง service นะคะ เคสไปเตรียมให้ดีกว่า เนี่ย ไม่ต้องพูรากมากดีที่ไหนหรอก ขอแค่ได้เรื่องแบบยายเคส น้องก็พอใจแล้วค่ะพี่ยาดา ยายเคสนี่ไม่พูดรากมากดีเลยนะ ฉันเปรียบเปรยถึงราชนิกุล ผู้หลักผู้ใหญ่ แค่คนธรรมดาแบบเราๆ แต่พวกที่แกควงๆอยู่ไม่ได้เรื่องไง พอได้เริ่มเรื่องนี้ทีไร เครื่องบ่นโบราณก็ทำงานทันที เพราะที่ผ่านมาลูกชายมีแต่เพื่อนผู้หญิงแนวกินเที่ยว ไม่มีใครส่อแววไปทาง support ชีวิตประจำวัน และการทำงานของเขาได้เลย ก็ยังไม่จบอีกคนเรา ไปไป ยายเคสไปหาอะไรกินกันเถอะ คนโดนหางเลข รีบลากน้องสาวออกมาจากห้องคนป่วย ปิดประตู แล้วพากันเดินไปเปิดตู้เย็นที่ห้องนั่งเล่น ช่วงนี้อะไรกับเรื่องเมียเรื่องลูกในอนาคตเนี่ยพี่ชาร์ต นั่นดิ พี่แค่บังเอิญถือกระดาษมา ยังเป็นเรื่อง วันก่อนก็อะไรนะ คลินิก freeze sperm <laughs> ตกลงได้ฝากปะ โอ้ย ยัง มันก็แค่ content ไอ้นาย อีกอย่างพี่ยังแข็งแรงดี ยังไม่แก่ถึงขั้นที่จะมีลูกยาก ไม่เกี่ยว ถ้าเข้าคลินิกก็จะได้เลือกตัวดีๆ มีคุณภาพไว้ไง มันสบายใจกว่า ไปบอกไอ้ไทม์โน่น โอ้ย รายนั้นเขามั่นหน้า ว่าของตัวเองดีทุกชิ้น ไม่ทำหรอก แค่ตรวจสุขภาพก็พอแล้ว เออ ตามนั้น ตั้งแต่พวกแกแต่งงาน งานก็เข้าพี่เช้าเย็น แม่กูเนี่ยอยากได้อะไรนักหนาสะใภ้กับหลานเนี่ย ครอบครัวอัศวธาดาพงศ์รุ่นคุณพ่อคุณแม่มีทั้งหมด4 คน โดยมีลุงคณินเป็นพี่ใหญ่ คีตะ คริส ชยาดา คือลูกๆ ซึ่งทุกคนล้วนเป็นฝั่งเป็นฝา คีตะกับชยาดาแต่งงานแล้ว ส่วนคริสก็เพิ่งมั่นหมายกับหลานสาวเจ้าสัวใหญ่ไปไม่นาน ต่อมาคุณลุงคม มีเจต จิรพัฒน์ จอมนารี เจนิตา เป็นลูก ซึ่งจิรพัฒน์ยังคงสถานะแบบเดียวกับชัดพงษ์ เจนิตาก็ยังเด็ก ยังเรียนระดับอุดมศึกษา ส่วนเจตเพิ่งแต่งงานไปไม่นาน จอมนารีก็มีคู่ที่กำลังจะลั่นระฆังวิวาตามพี่ๆไปติดๆ คณิตาคือน้องผู้หญิงคนที่หนึ่งของพี่ๆ ซึ่งมีชัดพงษ์เป็นลูกชายคนเดียว และน้องเล็กคณิษฐาเป็นคุณน้าสาวโสด ซึ่งไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ งานสังคมมันไม่ได้จรรโลงใจอย่างที่คิด ได้อยู่กับคนในสายเลือดจะมีความสุขกว่า ยิ่งอาตามีลูกคนเดียว แถมไม่ค่อยอยู่บ้านด้วย ยิ่งอิจฉาคนอื่น ในสมาคมคุณนายเขาก็เมาส์กันแต่เรื่องสะใภ้เรื่องหลานเรียน high school ที่ไหนอะไรยังไง อาตาไม่มีเรื่องเมาส์มันก็กร่อยไง มันหาง่ายๆก็ดีดิน้อง เยอะแยะ ออกงานกับอาตาบ้างสิ สาวสวยรวยๆเก่งๆ มีที่งานสังคมของอาตานะคะ ไม่ใช่ที่ The Angel โอ้ย พวกหวังผลประโยชน์ ไอ้ไทม์ก็เคยบ่นให้ฟังแล้วไม่ใช่เหรอ บางคนเขาก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ ลองดูก่อน เฮ้อ ไปฟังแม่แม่เมากัน อวดเพชรกัน เบื่อตายชัก ก็ไม่ได้จะให้ไปทุกงาน แต่นี่พี่ชัดไม่ไปเลย โอกาสมันยิ่งน้อยดิ ไว้จะลองพิจารณาดู พูดแบบนี้ อยากแต่งงานขึ้นมาบ้างแล้วดิ เฮ้อ ไม่อะ พี่ยังสนุกกับชีวิตโสด แต่ก็อาจจะปูทางไว้ในอนาคตอันไกลโพ้น เพราะสุดท้ายแล้ว พี่ก็ต้องมีเมียปะวะ ก็ยังดีที่คิดได้ จริงๆ พี่ไม่ค่อยอยากเชื่อลุงเท่าไหร่อะนะ ว่าแก่ไปมันจะเบื่อเที่ยวไปเอง เหรอ เรื่องแบบนี้จะเกิดกับคนอย่างพี่ได้ด้วยเหรอวะ พี่รักสนุกจะตาย แกก็รู้เคส งั้นเคสถาม ทำไมช่วงนี้พี่จอดลัมโบ จอดแอสตันไว้ที่บ้าน แล้วหันมาขับแลนด์โรเวอร์ ก็เบื่อแล้วอ่ะ นั่นไง วันหนึ่งพี่ก็ต้องเบื่อกับอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆ เอ้า ก็แล้วถ้ามีเมียคนเดิมคนเดียว อยู่ด้วยกันนานๆหลายๆปี มันจะไม่เบื่อตรงไหน ไม่รู้สิ คุณไทม์ยังไม่เบื่อเคส คงเพราะว่าเรามีเรื่องให้เรียนรู้กันและกันอยู่เรื่อยๆมั้งคะ ถึงจะเป็นคนเดิม หน้าเดิม แต่กิจกรรมและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรามันไม่ซ้ำเดิมไง iOS ยังพัฒนาเพื่อรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆทุกปี แล้วพี่คิดว่าชีวิตเราจะจำเจอยู่ที่เดิมอีกเหรอ มันก็ต้องเติบโตไปตามสถานการณ์ของโลก ซึ่งมันไม่เหมือนกับการที่พี่เที่ยว ดื่มเหล้า ออฟหญิงหรอกนะ เรื่องพวกนั้นมันง่าย ที่จะทำโดยไม่ต้องใช้สมองในการแก้สมการอะไรเลย เฉียบ ฟังแล้วแผนการในอนาคตอันไกลโพ้นของพี่ดูท่าจะไม่สูญเปล่าแฮะ ความอยากมีเมียเพิ่มขึ้นมา 5% <laughs> แค่นี้อาตาก็ใจชื้นแล้วค่ะ อันยอง คิมมีโซ ฉัตรวีทักทายเพื่อนรักเป็นภาษาเกาหลี ไม่พอ ยังล้อเลียนว่าเธอคือเลขาสารพัดประโยชน์ ดังนางเอกซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้อีกด้วย ทำเอาคนโดนแซวถึงกับมองบน ถ้าเจ้านายเป็นฮันซอจุนจะไม่ว่าสักคำ จะถวายตัว เอ้ย ถวายหัวให้เลย <laughs> คนนี้ก็ได้อยู่ หล่อ รวย อย่ามาทำหน้าทะลึ่งนะยายอ้อน หล่อตายแหละ รวยเหรอ <laughs> ตัวเลขบัญชีบริษัทยังมีแดงอยู่เลยแก เอาที่ไหนมารวยไม่ทราบ เผยความลับบริษัทละหนึ่ง อัดคลิปส่งดีมะ สรุปหมอเป็นเพื่อนใครคะ ดิฉันหรืออีตันนั่น จะได้ย้ายไปนั่งโต๊ะอื่น โอ้โอทำน้อยใจ เอาสั่งอาหาร ฉันสั่งของฉันไปแล้ว เยี่ยม หิวมาก เมื่อเช้ากินกาแฟไปแก้วเดียวเอง พอประชุมเสร็จตอน10 โมง เจ้านายก็ลากมาเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล แทนที่จะให้ฉันเคลียร์งานอยู่ที่โต๊ะ ไม่ยอมให้ห่างขนาดนี้ เขาจีบปะเนี่ย <coughs> ปริยฉัตรถึงกับสำลักน้ำ แน่มีสำลัก พูดบ้าอะไรเนี่ย ขนลุกมาก อีกอย่างพฤติกรรมเขาก็ไม่ใกล้เคียงเลย จิกหัวใช้ขนาดนี้ ผู้หญิงที่ไหนจะประทับใจไม่ทราบ ท่านรองอียองชุนไง พอเลยยายอ้อน อย่าเอาซอจุนของฉัน ลงมาเกลือกกลั้วกับคนอย่างอีตันหน้าเลือดนั่น ว่าแต่ไม่ชวนเจ้ลงมาด้วยล่ะ อยู่ปะ วันนี้พี่หญิงอยู่เวรแต่นางกำลังยุ่ง อ๋อ มีเคสสินะ เปล่า หวยจะออก คิดเลขอยู่ โอ้ย แต่ละอย่าง แต่ละคน ผู้คนรอบกายดิฉันค่ะ บันเทิงมาก เจ้าแม่เลยแหละ วันนี้เอาฝันฉันไปตีเลขอีกเนี่ย ไม่น่าเล่าเลย โอละเวงกันทั้งวอร์ด <laughs> แกฝันอะไร ฉันซื้อตอนนี้ทันปะ จะทันอะไรล่ะ ฉันฝันว่าฉันท้องอะดิไอ้บ้า ในฝันเหมือนจริงมาก ตื่นมาคือตกใจจนเหงื่อท่วม พยายามคิดหาหน้าผัวก็คิดไม่ออก ถ้าเห็นกันสักนิด จะรีบไปอ่อยถึงบ้านเลย จะได้ลงจากคานสักที <laughs> ถามจริง วันจะลงจากคานหรืออยากควงไปเยอะอีพี่วัด ว่าก็ว่าเหอะ คือไม่อยากเห็นหน้า แต่คนมันจะซวยอะเนอะ วันก่อนไปเจอในห้าง หญิงร้ายกับชาย นั่นแหละ พวกนางไปงานอีเวนต์นาฬิกาด้วยกันอีกแล้ว ไปเจอกันในงาน ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะเพื่อน ดิฉันรู้ เพราะดิฉันติดรถเลขาของเขาออกมาหลังไปส่งเขาค่ะ อ๋อ ใช่แล้ว ว่าแต่ที่ฝันว่าท้อง พี่หญิงตีเป็นเลขอะไรอะ ปริยฉัตรอยากจะกัดปากตัวเองแรงๆ คิดจะพาเพื่อนออกนอกเรื่อง แต่ดันออกไปไม่ไกลซะอย่างนั้น ไม่รู้ ไม่ได้สนใจ ไม่ใช่คนในวงการ ถามทำไม เกิดอยากรวยทางลัดขึ้นมาไง ดวงฉันไม่ดี จะจนกว่าเดิมมาดิ เหมือนบางคนน่ะ ซื้อแล้วไม่เคยจะถูก ก็ยังจะซื้อกันเนาะ อย่าดูถูกความฝันของคนอื่นยายปราง ตาย เพื่อนเป็นนางฟ้า ปกติเห็นแต่ร่างมาร ร่างนางฟ้าต้องเข้าบ้างแล้วล่ะ ผู้ชายหายหมด ก็ยังจะเล่นตัวเองอีกเนาะเพื่อนฉัน แกต้องกลับไปหาเจ้านายแกกี่โมง ไม่ชวนเขามากินข้าวด้วยล่ะ เขาไม่กินข้าวเที่ยงหรือไง บ่ายโมงตรงเป๊ะ กินไม่กินไม่รู้ เที่ยงปุ๊บ ฉันก็บอกว่าจะมากินข้าวกับแก แล้วก็เดินออกมาเลย ปกติเที่ยงกับหลัง6 โมงเย็น แกก็วางงานทุกอย่างทันทีเลยเหรอ Yes ถ้าทำได้ก็จะทำเลย แต่บางทีมันก็มีงานค้างไง ค่อยไปกดโอทีกับคุณเจ้านายตอนสิ้นเดือน แก ฉันมีเรื่องมาอ้อนวอน ปริยฉัตรรีบวางช้อนหันมาจับแขนเพื่อนรัก แล้วทำสายตาเว้าวอน ทำหน้าแบบนี้คือฉันต้องทำใช่ไหม ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม นะแกนะ ฉันทำเองไม่ไหว ว่าไป รับปากเลยไม่ได้หรอ ว่าไปยายปราง คือว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้ อีตาเจ้านายของฉันจะจัดปาร์ตี้วันเกิดที่สมุย แต่แม่เขาก็มาขอให้ฉันไปดูแลเขาด้วย แกไปกับฉันหน่อยสิ ทำไมฉันต้องไปกับแก แกไปทำงาน งานบ้าอะไร ไปเป็นสายรายงานแม่อีตันนั่นนะดิ แล้วในงานมีแต่เพื่อนผู้ชายกับสาวๆของเขา แค่คิดก็จะบ้าตายแล้ว แม่เขาขอให้ไป แล้วเจ้าตัวเขาอนุญาตหรือเปล่า คุณป้าให้แอบตามไป ไปรู้อีกทีที่นั่นเลย ฮะ แม่เจ้านายแกเพี้ยนปะเนี่ย ลูกโตขนาดนี้แล้ว ยังจะส่งเลขาไปตามดูแลอีก พวกเขาไปปาร์ตี้นะแก แล้วปกติที่เขาไปเที่ยวกลางคืน แกถูกใช้งานแบบนี้ไหมเนี่ย ก็ไม่ เห็นไหม มันคือเวลาส่วนตัวของเขานะเว้ย ก็ใช่ไง แล้วนี่มันก็วันของเขา เขาจะไปเมาเหล้าจัดเด็กที่ไหนก็เรื่องของเขาสิ ทำไมต้องมาขอให้ฉันไปดูแลด้วย แล้วแกไม่ถามล่ะ ฉันบอกแล้ว แต่คุณป้าก็ทำเหมือนคนไม่มีเหตุผลนะแก ทำนองคนแก่เอาแต่ใจ จะเอาอะไรแบบนี้อ่ะ ท่านบอกฉันแค่ว่าให้ไปดูห่างๆไปดูแลความเรียบร้อย มีที่พักให้ ไม่ได้อยู่หลังเดียวกับลูกชายเขา ปฏิเสธไม่ได้สินะ ถ้าเรื่องนี้ไม่ถึงหูแม่ฉันคงทำได้แหละ โดนแม่บังคับมาอีกทางงั้นสิ นะอ้อนนะ เราแอบไปพักข้างนอกก็ได้ ฉันไปดูเขาแค่บางเวลา ให้แม่เขาชื่นใจก็พอ แล้วเวลาที่เหลือเราก็ไปเที่ยวกันไง ไม่อยากไปคนเดียวสินะ ใช่สิแก ใครจะอยากเฝ้าอีตานั่นตลอด เวลาเขาลากผู้หญิงเข้าห้อง จะให้ไปเฝ้าหน้าห้องนึงไง บ้าเหรอ <laughs> นึกว่าแม่เลขาหุ่นยนต์จะไม่รู้สึกรู้สาอะไรซะอีก มากไปมากฉันก็หลุดย่ะ ตกลงไปนะแก ได้ ว่างพอดี